ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิดและมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิตและสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือ กองทุน อี ที เอฟ คืออะไร เคยได้ยินคำว่า อี ที เอฟ ไหมครับ หลายคนอาจเคยได้ยินมาผ่านๆในข่าว หรือในแอปเทรดหุ้นต่างๆ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ บางคนคิดว่ามันคือกองทุนรวม บางคนก็คิดว่ามันคือหุ้น จริงๆ แล้ว อี ที เอฟ คืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเข้าใจง่ายๆว่า อี ที เอฟ คืออะไร ลงทุนยังไง และเหมาะกับใคร อี ที เอฟ คืออะไร อี ที เอฟ ย่อมาจาก Exchange Traded Fund หรือกองทุนรวมที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ หรือพูดง่ายๆก็คือ มันคือกองทุนรวมกับหุ้นรวมกันในตัวเดียวครับ มันเหมือนกองทุนรวม เพราะ อี ที เอฟ มีผู้จัดการกองทุนช่วยบริหารเงิน และเหมือนหุ้น เพราะเราซื้อขาย อี ที เอฟ ได้ตลอดเวลาในตลาดหลักทรัพย์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณซื้อ เซ็ต ห้าสิบ อี ที เอฟ ก็เท่ากับคุณลงทุนในหุ้น ห้าสิบ ตัวใหญ่สุดของไทย พร้อมกันเลย ไม่ต้องเลือกหุ้นเอง ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอ แต่ก็ยังได้ผลตอบแทนตามตลาดหุ้น แล้ว อี ที เอฟ ทำงานยังไง อี ที เอฟ จะอ้างอิงดัชนีใดดัชนีหนึ่ง เช่น เซ็ต ห้าสิบ หุ้นใหญ่ของไทย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หุ้นใหญ่ของอเมริกา NASDAQ Gold หรือแม้แต่ดัชนีเทคโนโลยี ผู้จัดการกองทุนจะซื้อหุ้นหรือสินทรัพย์ในสัดส่วนเดียวกับดัชนีนั้น เช่น ถ้าหุ้น A มีน้ำหนัก สิบเปอร์เซ็นต์ในดัชนี อี ที เอฟ ก็จะถือหุ้น A สิบเปอร์เซ็นต์เช่นกันครับ ดังนั้น อี ที เอฟ ไม่ได้เน้นเก็งกำไร แต่มันเน้นตามดัชนี เพื่อให้ผลตอบแทนใกล้เคียงกับตลาดหุ้นจริงที่สุด เรามาดูข้อดีของ อี ที เอฟ กันนะครับ เป็นการกระจายความเสี่ยงทันที ซื้อ อี ที เอฟ ตัวเดียว เท่ากับถือหุ้นหลายสิบตัวในพอร์ตเดียว ลดความเสี่ยงจากหุ้นตัวเดียวตกหนัก ต้นทุนต่ำกว่ากองทุนรวมทั่วไป ไม่มีค่าธรรมเนียมการบริหารสูง เพราะใช้ระบบอัตโนมัติและยึดตามดัชนี ซื้อขายง่าย ซื้อขายได้ในตลาดหลักทรัพย์แบบเดียวกับหุ้น เหมาะกับคนที่อยากบริหารจังหวะเอง โปร่งใสตรวจสอบได้ง่าย สามารถดูได้ว่ากองทุนถืออะไรบ้างในแต่ละวัน ข้อควรระวังของ อี ที เอฟ คือ ราคา อี ที เอฟ ขึ้นลงตามตลาดหุ้น ดังนั้นถ้าตลาดตกผลตอบแทนก็อาจลดลง ค่าธรรมเนียมโบรกเกอร์ตอนซื้อขายยังมีอยู่ ต้องมีบัญชีหุ้นเพื่อซื้อขาย อี ที เอฟ โดยตรง และบางคนเข้าใจผิดว่า อี ที เอฟ ไม่มีความเสี่ยงเลย จริงๆ แล้วมันยังมีความผันผวนเหมือนหุ้น เพียงแต่เสี่ยงน้อยกว่าการเลือกหุ้นรายตัว เรามาดูตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพกันนะครับ สมมุติว่าคุณ A อยากลงทุนในตลาดหุ้น แต่ไม่รู้จะเลือกตัวไหนดี เขาเลยซื้อ เซ็ต ห้าสิบ อี ที เอฟ เดือนละ หนึ่งพัน บาท ผ่านไป ห้า ปี พอร์ตของเขาเติบโตตามตลาดหุ้นไทยโดยอัตโนมัติ โดยไม่ต้องวิเคราะห์หุ้นเองเลย นั่นคือข้อดีของ อี ที เอฟ มันง่ายและเหมาะกับมือใหม่ครับ อี ที เอฟ คือเครื่องมือที่ให้คุณลงทุนในตลาดหุ้นได้ง่าย กระจายความเสี่ยง และใช้ต้นทุนต่ำ มันคือจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับคนที่อยากเริ่มลงทุน แต่ไม่อยากยุ่งยากเลือกหุ้นเอง จำไว้ครับ เริ่มต้นให้เร็ว เข้าใจความเสี่ยง และให้เวลาเป็นเพื่อนของคุณ เพราะความมั่งคั่งไม่เกิดจากการเก็งกำไร แต่เกิดจากการลงทุนอย่างมีระบบ สรุปสั้นๆ คือ อี ที เอฟ คือกองทุนที่ซื้อขายเหมือนหุ้น ลงทุนง่าย กระจายความเสี่ยงสูง เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นลงทุนในตลาดหุ้น ขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ